อ่าอัดต่อนะครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์มันตัดไปนะครับผมเพราะว่าเขาให้ยืนยันที่โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมเครื่องที่ถ่ายอยู่มันก็เลยตัดไปนะครับผมก็เขายินดีต้อนรับนะนะครับผมฉันก็ตก กดฉันยอมรับนะครับผมอ่ากดฉันยอมรับ อ่าเดี๋ยวผมอาจจะตัดเป็นคลิปสองคลิปก็แล้วแต่นะครับผม อ่ากำลังกำลังรับข้อมูลบัญชีนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวการใช้ซิมอะไรเดี๋ยว วิธีการปลดล็อกยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม ข้ามไปก่อนนะครับผมมีลายนิ้วมือการปลดล็อกด้วยใบหน้ารหัสผ่านอะไรเงี้ย เรา เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับผม บริการของ Google นะครับผมสำรองข้อมูลอุปกรณ์เครือข่ายอะไรพวกนี้ ก็ ส่วนมากก็เซ็ตมาให้หมดแล้วนะครับผมอ่า
อย่าไปเล่นนะ
อ่า แล้วก็
วางให้ดี
กดกดยอมรับเลยนะครับผมอ่า ให้รายชื่อติดต่อใกล้เคียงและค้นหาแชร์กับคุณได้อ่า ก็กดฉันยอมรับนะครับผมอ่า ถาม Google เอ้ยโอ้ยลมพัดตกไปอาใบนึงเลย
ไหนยังอ่ะ
ยังใบคู่มือตกไปใบ เดี๋ยวลองดูว่าน้ำโตเอาน้ำโตไปแล้ว แต่ปุ่มไมค์เพิ่ง ถาม Google Assistant เรายังไม่เป็นไรก็ได้นะครับผม อ่าไม่ยังไม่เป็นไรนะครับผมอ่า มีมีอะไรอีกไหมก็กดไม่เป็นลมมันแรงนะครับผมโอ้เมื่อกี้อะไรตกไปไม่รู้ คู่มือตกไปอันนึงนะครับผมก็กดไม่เป็นไรนะครับผม อ่ากำลังเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม อ่า เก็บของดีๆลมมันแรงนะครับผมผมสับเพ่าไปเอง ลงชื่อเข้าใช้ Infinix ไอ ดี ไม่รู้ต้องลงชื่อหรือเปล่านะครับผม อ่ะเขียนว่าเข้าอันละอันล่างเลยนะครับผมเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับผมไม่ต้องใช้รหัสผ่านกดอันนี้นะครับผม แล้วก็กดยอมรับนะครับผมอ่า Infinix ไอ ดี จำเป็นต้องเปิด Google นะครับผมก็กดเปิดนะครับผมอ่า แค่นั้นเองก็เลือกนะครับผมเลือกบัญชี ของเรานะครับผม เขามี Infinix ไอ ดี นะครับผมอ่า Phone Cloner เราไม่ต้องนะครับผมกดข้ามไปนะครับผมไม่ต้องโคลนนะครับผม กดข้ามไป อ่า เตรียมโทรศัพท์ของคุณให้พร้อมนะครับผม เออลมแรงเมื่อกี้อะไรตกไปชิ้นตกไปเปล่า เอ็กซ์ โอ เอส นะครับผมของ Infinix ก็จะเป็น เอ็กซ์ โอ เอส เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม อ่า เตรียมพร้อมแล้วเรากดเลยนะครับผม กดตรงนี้ปึ๊บ อ่า กดเตรียมพร้อม อ่า ได้หรือยัง อ่า เข้าโทรศัพท์แล้วนะครับผม อันนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอลองกล้องก่อนนะครับผม ผมอยากได้กล้องนะครับผม <laughs> เดี๋ยวขอลองกล้องก่อน อ่า ยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับผม อ่า กล้อง กล้องกันนี้ ถ่ายกล้องหน้าหลังได้จบนะครับผม ผมอยากได้กล้องหน้าหลัง อ่า กล้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่กล้องอย่างนี้ อ่า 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 นี่นะครับผม โหมดวิดีโอคู่นะครับผม อ่า แค่นี้ผมพอใจแล้วนะครับผม ถ่ายหน้าทั้งหลังได้ เดี๋ยวลองถ่ายดู ทดสอบ ทดสอบโหมดวิดีโอคู่ แจ๋วไหม แจ๋วไหม ภาพชัดนะครับผม เดี๋ยวต้องลองเปิดดู อ่า ลองเปิดดูซิ อ่า เสียงไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราเร่งเสียงนิดนึง เสียงไม่ไม่มีไปไหน
แจ๋วไหมแจ๋วไหมภาพชัดนะครับผมเดี๋ยวต้องลองเปิดดูอ่า
อ่า อ่าเสียงไม่เป็นอย่างนี้นะครับผม
แจ๋วไหมแจ๋วไหมภาพชัดนะครับผมเดี๋ยวต้องลองเปิดดูอ่า
อ่า โอเคนะครับผม ใช้โทรศัพท์ได้แล้ว เดี๋ยวใส่ซิมโทรได้คือจบนะครับผม เดี๋ยวใส่ซิมโทรได้ เดี๋ยวผมขอไป test เองนะครับผม รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมอาจจะเอามารีวิวเรื่อยๆนะครับผมว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยว อันนี้ขอไปใส่ซิมก่อน มันจะยาวไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ